ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงเช้านะครับ มาฉีดปุ๋ยมัน หมอกลงจั่งซี้ครับ มื้อนี้ผมสิมาบอกสูตร ฉีดจั่งใดให้มันเขียว มันงาม ต้นแข็งแรง ไปครับ ไปเบิ่งสูตรผสม ส่วนผสมผมก็สิมีอันนี้ครับ G41 แล้วก็ยูเรียละลายน้ำ ละลายน้ำนี่ 1 ต่อ 1 นะครับ ยูเรีย 1 ส่วน แล้วก็น้ำ 1 ส่วน อันนี้น้ำส้มควันไม้ครับ ป้องกันแมลง นี่ครับ ผมเทแล้ว ยูเรียละลายน้ำ นี่ครับ อันนี้สูตร 20-20 สูตรเสมอ ใส่ช้อนหนึ่ง ประมาณนี้ครับ แล้วก็ G41 อันนี้บ่แม่นสปอนเซอร์นะครับ เห็นมันดีก็เลยเอามาใช้ ใส่ประมาณ 20 ซีซี นี่ครับ น้ำส้มควันไม้ ก็สิได้ยินเสียงรถอีแต๊กนะครับ เพราะว่าหดหญ้า น้ำส้มควันไม้ใส่ 100 ซีซีครับ คันบ่มีแมลงเจาะก็บ่ใส่ แต่ของผมมันมีพวกใบด่างผมใส่ นี่แหละครับ เบิดแล้วบ่ เบิดแล้วครับ ผสมปิดฝา ไปครับ ไปฉีด ส่วนวิธีฉีดก็ พี่น้องให้เลือกช่วงเวลามีหมอกฉีดเนาะครับ ฉีดผมก็สิฉีดจั่งซี้เลย ย่างเร็วๆ มันก็สิบ่เปลืองปุ๋ยนะครับ ฉีดไปหลายๆ มันก็เปลืองปุ๋ยถิ่มซื่อๆ ครับ เร่ง เอา เร่งเครื่องค่อยๆ แล้วก็ย่างฉีด นะครับ มัน จักแม่นจักเดือนแล้วบุมัน ลงมื้อ ควายก็เข้าป่ามันพี่น้องเอ้ย เบิ่งพู้น ฮอยมันย่างไป ลัดไปพู้น จักสิเฮ็ดจั่งใด นี่ครับ ฉีดไปจั่งซี้ พี่น้องก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนี้เด้อครับ นี่ครับ เบิ่งฮอยมัน ฮอยควาย ผ่ามาแต่พู้น ผมขึงเชือกไว้ พี่น้องเห็นบ่ขาวๆ นี่ หม่องนี้ ผ่าขาดเข้ามาเบิด เข้ามาเป็นฮอย นี่ครับ ผ่าไปพู้น ผ่าไปพู้น จักแม่นสิเฮ็ดแนวใด ไปครับพี่น้อง คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ